สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับเออวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาแนะนำวัด วัดหนึ่งครับ วัดอินทรารามครับ หรือวัดใต้ครับ ก็สำหรับสายบูที่ เอ่อ เข้ามาเอ่อชอบสักการะ เอ่อ วัตถุมงคลนะครับก็แต่ว่าวันนี้ก็แนะนำเอ่อ เอ่ออะไรอ่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินครับ ระหว่างนี้ก็มีพี่ๆติ๊กโตครับ แล้วก็ พี่มังกรครับ มา ร่วมสักการะด้วยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปคร่าวๆนะครับ ครับ นะครับพี่มังกรครับ น่ามาครับก็ วัดอินทร์หรือ หรือที่เอ่อสมเด็จพระเจ้าตากสถิตอยู่ก็อยู่ถนนเทอดไทนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมลองถ่ายไปคร่าวๆครับ สำหรับเพื่อนๆที่ เอ่อชื่นชอบสายบูครับ วัดอินทร์เดิมทีก็ชื่อวัดใต้นะครับ ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ ชอบทำบุญนะครับ ก็แวะมาสักการะหลวงพ่อเอ่อพระเจ้าตากสินนะครับเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับ เอาถ่ายไปเรื่อยครับ ก็มีพี่มังกรนะครับมา สักการะพระเจ้าตากสินครับ อืม น่าแวะมาครับ ทางดังนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายไปเรื่อยครับ ก็ ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูบรรยากาศในวัดอินทราอินทรารามนะครับก็วัดอินทรารามก็เป็นที่ประดิษฐานของรูปปั้น สมเด็จพระเจ้าตากครับสมเด็จพระเจ้าตากก็เป็นผู้กอบกู้เอกราชนะครับ ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ สายทำบุญครับสายบุญครับเข้ามาสักการะและก็ขอพร แก่สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลกับการดำเนินชีวิต นะครับประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายไปคร่าวๆนะครับ วัดอินทรารามก็ ตั้งอยู่ที่ถนนเทิดไทยนะครับ น่ามาครับน่ามาครับ ถ่ายไปคร่าวๆครับ รูปปั้นนะครับมี พี่ๆเขามาขอพร รูปปั้นนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ถ่ายช้าครับ เอาฤกษ์เอาชัยครับเพื่อนๆ ก็เป็นตัวแทนของเอ่อ ความ ความชนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยครับ พาเพื่อนๆเดินเข้าไป ในพระอุโบสถนะครับก็จะมีรูปปั้นนะครับ พุทธรูปนะครับสร้างสมัย อยุธยาครับ สาธุครับ น่ามาครับเพื่อนๆครับ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ไม่มี ไม่รู้จะไปไหนก็ผมก็แนะนำนี่แหละครับวัดอินทรารามครับ มาร่วมทำบุญครับมาขอพร สมเด็จพระเจ้าตากสินครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล การดำเนินชีวิตครับ เหรียญทำบุญก็มีนะครับ <laughs> มีปลาถวายให้ให้อาหารปลาครับก็ได้บุญครับเพื่อนๆ ผมก็อันนี้ก็เหรียญพระเจ้าตากครับด้านหลังภาษาจีนครับผมว่าจับมาเอ่ออะไรอะ แถวแถววัดเนี่ยครับ แต่แบ่งปันให้ครับเอ่อเหรียญนี้ผมแบ่งปันให้ เอ่อเจ็ดร้อยบาทครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองแนะนำมาครับ ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเขาใกล้ๆนะครับ เอาลองลองลองเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่องแว่นให้ดีกว่าดูชัดๆนะเพื่อนๆ โอ้ผมมองผมมองแล้วแบบเหรียญนี้แท้อยู่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวปรับมุมกล้องนิดนึงครับพอดี เลนส์มันเอ่อจับ ไม่ค่อยได้ครับ โอเคครับเหรียญพระเจ้าตากครับ เจ็ดร้อยบาทครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนชอบก็ลองทักมาครับ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าถ้ายังอยู่ก็จะก็ก็จะบอกให้ครับประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ